ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมยมซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับ skin หมัดที่ GM แจกให้แบบฟรีๆนะครับพร้อมวันนี้พี่จะมีการแจกโค้ดด้วยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ใน2โค้ดแบบฟรีๆนะครับก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะมีการแจกโค้ดนะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับและขอกันมาเยอะแยะมากมายนะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะครับมีโค้ดในคลิปแน่นอนนะครับและพี่จะมารีวิวกิจกรรมสายฟรีที่ทุกคนสามารถรับได้นะครับเนาะในกิจกรรม Free Fire หรือว่าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ในสองของฟรีๆนะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะที่ทุกคนอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะใน2กิจกรรมหรือว่าอยากได้ใน2กิจกรรมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเพื่อคลิปนี้นะครับจะมีคนดูเยอะแล้วพี่จะทำการแจกเลยนะครับเนาะเพราะว่า 5,000 คนดูขึ้นไปพี่ทำการแจกแน่นอนนะครับและคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่ามีโค้ดนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้มาแจกโค้ดนานมากๆแล้วนะครับแต่ก่อนที่ไปแจกโค้ดพี่ขอรีวิวกิจกรรมก่อนละกันนะครับทุกคนก็คือ ตอนนี้ทุกคนรู้หรือเปล่านะครับว่ากิจกรรมของฟรีมีเยอะมากๆนะครับเนาะในกิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะหรือว่าทุกคนรู้แล้วเหลือแต่พี่นะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่รู้นะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวแรกนะครับก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับทุกคนก็คือเป็นการ์ด BR นะครับเนาะหรือว่าเป็นการคูณ2นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นโหมด rank นะครับทุกคนก็จะเป็นการคูณ2นะครับสมมุติว่าเราได้30นะครับเนาะต่อเกมนะครับก็จะมีการคูณ2เป็น60นะครับอะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคน1วันสามารถรับได้5ใบนะครับก็แสดงว่าคูณ2ได้5ครั้งเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมผนึกคริสตัลนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรม skin หมัดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ skin หมัดตัวนี้เราสามารถรับได้ฟรีนะครับเนาะแบบยกเซิร์ฟแต่ไม่ถาวรนะครับทุกคนจะอยู่กับเรานะครับ48ชั่วโมงหรือว่า2วันเท่านั้นนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่เคยมี skin หมัดเป็นของตัวเองเลยนะครับเนาะ skin หมัดตัวนี้นะครับอาจจะตอบโจทย์นะครับเนาะก็คือลองใส่ลองเล่นดูได้นะครับเนาะโดนใจค่อยไปสุ่มนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skin หมัดตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าจะแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะ2 skin ไม่ใช่2 skin นะครับ2วันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะมีแน่นอนนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับก็คือเป็นกิจกรรม skin หมัดที่แจกให้ฟรีนะครับเป็นครั้งแรกเลยด้วยซ้ำนะครับที่แบบว่ามีการแจกประมาณนี้นะครับรีบรับหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับทุกคนก็แค่ลงไปเล่นกับเพื่อนนะครับแล้วก็ กิจกรรมต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมผนึกคริสตัลแล้วนะครับที่มีเพิ่มเข้ามานะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 เป็นต้นไปนะครับทุกคนก็คือ มีการอัปเดตชุดใหม่เข้ามานะครับเป็นชุดทางด้านของชุดแต่งงานนะครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นแพ็คคู่กันเลยนะครับเนาะเป็นสีชมพูนะครับเรียกได้ว่ามีผู้ชายและผู้หญิงเลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่ายังไม่แลกก็สามารถแลกได้นะครับส่วนพี่ก็แลกหมดแล้วนะครับเหลือแค่2ชุดด้านบนพี่ก็จะทำการแลกเลยแล้วกันนะครับเนาะไหนๆก็มาแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะตอนนี้พี่ก็แลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ได้มาแล้วนะครับเนาะใน2ชุดตัวนี้นะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เสียไป2ผนึกคริสตัลนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนคนไหนยังไม่ครบนะครับเนาะก็คือสามารถหาต่อไปได้นะครับเนาะและถ้าคนไหนยังไม่มีนะครับก็คือสามารถเติมนะครับเนาะเพราะว่ามันจะอยู่ขั้นนะครับส่วนมากมันจะอยู่ขั้นนะครับเยอะมากๆเลยนะครับสามารถปลดขั้นหรือว่าปลด Booyah Pass ได้นะครับเนาะทุกคนก็จะได้มานะครับแล้วก็กิจกรรมไฮไลท์วันนี้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับทุกคนก็คือเป็นกิจกรรมทุกอย่างในร้าน9เพชรนะครับเรียกได้ว่าอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมไฮไลท์เลยนะครับหรือว่าลดสูงสุดถึง 85% นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับมาพร้อมชุดตัวใหม่นะครับมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายนะครับชุดผู้หญิงน่ารักมากนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าผู้หญิงนะครับน่ารักจะจัดเลยนะครับเนาะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นไอเทมธรรมดาแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีชุดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าชอบนะครับเนาะก็สุ่มได้เลยนะครับส่วนพี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะเรียกได้ว่าได้แค่ 70% เท่านั้นนะครับเนาะถ้าคนไหนได้9เพชรนะครับคอมเมนต์เดี๋ยวพี่เติมให้เอาแบบนี้ดีกว่านะครับเนาะก็ง่ายๆกันไปเลยนะครับทุกคนแค่ทุกคนคอมเมนต์ทุกคนก็จะได้เพชรจากพี่ไปเลยนะครับเนาะแล้วก็วันนี้พี่มีทางด้านของ โค้ด skin หมัดมาแจกด้วยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ดแบบฟรีๆนะครับเนาะก็คือไหนๆ GM ก็แจกแล้ววันนี้พี่ก็จะแจกด้วยเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับโค้ด skin หมัดแบบฟรีๆนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับพี่ขออธิบายในจุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็คือโค้ดนะครับเนาะเรียกได้ว่าโค้ดที่พี่จะแจกนะครับเป็นโค้ดทำขึ้นมานะครับก็แสดงว่าไม่สามารถใส่ได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะสามารถใส่ได้นะครับเนาะเรียกได้ว่า1คนเท่านั้นนะครับเนาะคนที่ใส่ได้นะครับจะได้ในส่วนของ skin หมัดไฟไปเลยนะครับเนาะและคนที่ได้นะครับจะได้ถาวรไปเลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะต้องทำยังไงนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์1คอมเมนต์แล้วกันนะครับและเอาโค้ดในคลิปไปใส่นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับก็อย่าเพิ่งเสียใจแล้วกันนะครับก็ยังมีโอกาสหน้านะครับหรือว่าดูคลิปนี้นะครับให้ถึง 5,000 คนดูแล้วกันนะครับพี่จะทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเรียกร้องขอกันมานะครับทุกคนมาพูดพร่ำกันมาเยอะแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นโค้ดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับให้ทุกคนเอาไปใส่แล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่เคยใส่โค้ดยังไม่ได้โค้ดจากพี่นะครับเนาะสักครั้งเลยนะครับทุกคนก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะครับทุกคนก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้เลยนะครับเป็นโค้ด skin หมัดแบบฟรีๆนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะเรียกได้ว่าไม่ได้แจกโค้ดนานมากๆแล้วนะครับเกือบเป็นเดือนแล้วนะครับวันนี้ก็กลับมา comeback แล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนโค้ดนะครับหรือว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้พี่ก็มาแจกโค้ดด้วยนะครับเนาะมาให้เล่นกิจกรรมด้วยนะครับแล้วก็รีวิวกิจกรรมตัวใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะครับที่แบบว่ามีอยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนคนละ1ไลค์1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย